สวัสดีครับ แล้วก็ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ มีอะไรให้ติดตามก็คือ กรงนกฟักทองใบที่สามคือเสร็จเรียบร้อยเนาะก็ไม่ได้มีเวลา ลงคลิปสอนเนาะคือจะเร่งงาน เพื่อจะได้ดึง <coughs> ดึง งานจากเดือน เดือนที่ เลยคิวไปผมจะดึงดึงเข้ามาให้มัน ลูกค้า เอฟ ซี จะได้ สินค้าได้ ทันใจเร็วเร็วขึ้น เพราะว่า ก็จะเอาฟักทอง มาให้ดูใบที่สาม รวมทั้งหมดก็จะได้แปด ได้แปดใบละ ก็เสียเวลากับ โควิดแล้วก็สุขภาพตัวเองก็ถือว่าเร็วอยู่นะ ถือว่าเร็ว <laughs> ปกติ ปกติรอบที่จะส่งก็จริงก็คือ วันที่สิบ ของเดือนนี้เนาะ ก็ผมผมก็มาติด เรื่องโควิดแล้วก็ เรื่องสุขภาพแล้วก็ ก็ติดวันหยุดผมก็เลย ไม่ได้เร่งเพราะว่ายังไงมันก็ต้องหยุด หยุดยาว ก็ โทษครับ สินค้าน่าจะได้ส่งไม่เกินวันที่ยี่สิบ ได้ส่งไปพานทองก่อนเนาะ ถ้าส่งพานทองมันก็จะตรงกับวันศุกร์ วันที่ยี่สิบสอง ก็ต้องถาม น้องท็อปก่อนว่าวันที่ยี่สิบสองเขาหยุดไหม ถ้าหยุดก็จะส่งวันที่ยี่สิบสองเลย น่าจะหยุดหรือเปล่า ถ้ายี่สิบสองไม่ได้หยุด ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบหก วันอังคารยี่สิบหก ก็จะไปถึง ยี่สิบเจ็ด เตรียมแพ็คของแพ็คของก็น่าจะยี่สิบเก้า สามสิบนะ แต่จะ เร่งให้วันที่ยี่สิบสอง จะให้น้องเขารับสินค้าวันที่ยี่สิบสอง ก็ส่งยี่สิบสองไปถึงยี่สิบสามวันเสาร์ ก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็คือ ให้เขาเตรียม แพ็ค แล้วก็เตรียม ส่ง ก็ไม่เกินสิ้นเดือนน่าจะได้สินค้า สิ้นเดือนเมษา ไม่เกินนั้นนะครับ แล้วก็เดือนพฤษภา ก็จะไม่เกินสิ้นเดือนพฤษภา ผมจะตีคิวไปแบบนี้เนาะ วันนี้ ก็ฟักทองเสร็จเรียบร้อยก็ มาเตรียม เตรียมทำส่งส่งกองต่อเนาะส่งกอง ก็ จะเจาะรู เพราะตอนนี้สองทุ่มน่าจะสองทุ่มตรง เจาะรู เจาะรูแป้นเจาะรู ก็ต้องใช้พัดลมเป่าแล้วเพราะว่ามันมันเจาะรูเยอะ เจาะรูก็เยอะ ตอกก็ต้องใช้เยอะ เครือเขาใช้เยอะ ก็ว่าจะ ก็จะทำชิ้นหนึ่งทรงกอง แล้วก็จะทำฟักทองเนาะ ทำพงจักร สามสามทรงก่อน ที่ทำคือใช้หวายนะครับ จะทำสาม ถ้ามีเวลาก็จะทำทำไว้ทำไว้แล้วก็ส่งไป ให้ น้องท็อปเขาลงกลุ่มขาย ต่างหากตัวนั้น ของผมก็ถ้าใคร ประหยัด ประหยัดเงินแต่ความสวยงามเท่ากันนะครับ สวยงามแข็งแรง เท่ากัน มันติดที่ว่า ผมได้เรา ได้ลงทุนเพิ่มคือซื้อหวาย ซื้อคอน ซื้อแป้น ก็ซื้อทุกอย่างซื้อหัวกึ่ง ก็ลงทุนผมก็จะมารวมๆแต่ คือใส่ให้เฉย ใส่ให้ไปแล้วก็ตีราคาที่ ผมได้ลงทุนไปแค่นั้นแหละ ถ้าอยากทำอยากอยากอยากจะทำให้มันสวยงามขึ้น อยากให้ ทุกท่าน ได้มีสินค้าที่ เอ่อ นำสมัย ตามสมัยเนาะ คือ เห็นเขาใช้แป้น กึ่งที่มีรูปรูปลักษณ์หน้าตาแบบ แล้วแต่ใครจะชอบหัวกึ่งประตูคอน ก็ จะตกแต่ง ภายในก็คือมีผ้า มีผ้าตกแต่งภายในเนาะผ้าปิดหัว แล้วก็ผ้าก้นรองขี้นก แล้วก็ผ้าคลุม ก็ไปติดตามดู คลิปย้อนหลังผมได้นะครับ เพราะว่าได้ใส่ ใส่ลองดูมันใส่มันก็สวย สวยไปอีกแบบ ถ้าถ้าจะสวยจะดีก็คือสีแดงนะ สีแดงกับสีเขียว ถ้าเขียวก็ต้องเขียวออกดำๆมืดๆหน่อยจะสวย แล้วก็เขียว เขียวเขียวพระจันทร์เหลืองพระจันทร์มันจะสวย ก็ เสร็จเรียบร้อย เมื่อกี้ก็ลงไปแล้วสองคลิป ตัดต่อเรียบร้อยทุกอย่างแต่มันเสียงมันเสียงไม่ติด ไมค์มันช็อตเนาะ เอ่อ กล้องก็ไม่ดีโทรศัพท์ก็ <laughs> บ้านๆประมาณแบบนั้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแต่ขั้นตอนสองขั้นตอนที่สอนไป ก็ ก็ไปลองทำให้เป็นก่อน ถ้า ทำเสร็จ ถ้าทำได้แล้วก็ ค่อยคอมเมนต์ใต้คลิปมาถาม ว่า จะให้สอนขั้นตอนไหนนะครับ ก็โอเคใส่ เรียบร้อย ใส่ก้น ก้นนี่จะทำยากมากตรงนี้ใช้เวลาทั้งวันเนาะ ก้นมัน ก็ถือว่ายากแต่พอทำเสร็จแล้วมันจะแข็งแรง สวยงาม ประตูผมจะทำงี้ ผมผมจะไม่ผลักให้มันขึ้นไปบน สุดเนาะ จะทำให้เป็นล็อกแค่นี้ เวลาถ้าเราเราทำสุดแล้วมันหลวม เวลาเราเปิดแล้วมันจะไหลตามลงมา ก็คือผลักเข้าไปแล้วล็อก ให้แน่นเนาะ แล้วก็ทำบาง ทำบางทำเล็กกว่าเดิมเนาะ โอเค ก็พรุ่งนี้ก็ติดตามคลิปต่อไปก็คือช่าง ทรงกอง ทรงถังไวน์เนาะ วันนี้ก็ฝากไว้สัก แปดนาที โอเค รอติดตาม ทรงกองนะครับพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ